สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้โปรส่งฟรีปังมากนะคะสำหรับพี่น้องที่สั่งซื้อเข้ามานะคะออเดอร์ปังๆจุกๆด้วยพี่น้องค่ะ400 กว่าบ้านนะพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะลองใส่หรือว่ายังไม่ทันในการตัดสินใจก็สามารถเบิ่งจากออเดอร์นะคะ ครีมดีการันตีจากยอดขายพี่น้องค่ะปังๆจุกๆรักษาสิวฝ้ากระหน้าดูแลกระจ่างใสนะคะ พี่น้องท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook ของแอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยค่ะ ออเดอร์ปังมาก สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกันเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องนะคะ มากินตำแมงกะพรุนพี่น้องนี่แมงกะพรุนนะคะ
อืม
แซ่บ
พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
ๆบ่ได้กินโดนเลยเด้โดนมากตั้งแต่อยู่กรุงเทพพุ่น
เที่ยงเที่ยง
ผู้ใดบ่เคยกินรสชาติอันนี้บ่เค็มพี่น้องลองซิมบางอย่างนี่ซื้อมาแต่แมคโคร บ่เค็มจ้ะ มันคล้ายๆกับเฮากินสะใบายนางนี่ล่ะกึบกึบกึบ คือกัน texture มัน ปุ่นเด้ texture อันขนมเส้น
กินบ่ถ่าเลยตอนนี้
เอาขนมเส้นก่อนค่อย คลิปใดบ่มีบ่แม่นข่อยขนมเส้น
อืมเนี่ย
พี่น้องสิว่า น้ำปลานิดหน่อย เหยาะเหยาะเหยาะ ใส่น้ำปลา ตำบักหุ่งตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ
นี่นะเข้ากันเป็นยัง
ใส่อีปูน่ะ
อืม
น้ำไม่หวาน
ยำไปแล้วตัวหนึ่งปูหน้า
ส้มหมู ส้มห่อ
แม่นปะมันเป็นแหนมปะ
เออเขาเอิ้นน้ำบ่
อืม
น้ำหมู
มีอย่างเลย
เออมาถึงก็ใช่
<laughs> กินสมใส่เที่ยงใส่บายน้ำกันได้ไหมครับ อืม เอาปะ
ขอบคุณค่ะ
คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่สั่งครีม จะมีปัญหาเรื่อง สิวฝ้ากระจุดด่างดำถ้าเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องทั้ง YouTube ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เบิด
นี่อันพี่น้องเพิ่นมาคอมเมนต์ใจ YouTube อันคือบ่เห็นทักกลับมาเพิ่น มันทักเข้าไปอันบ่มีข้อความ YouTube เลยพี่น้องค่ะถ้าสนใจก็คลิกลิงก์นะคะเดี๋ยววางไว้ใต้คลิปบ่ซั้นก็ทักเข้าไปในข้อความอัน Facebook เพจแอ๋วชวนกินแซ่บนัวค่ะ เข้าไปในเพจ Facebook มันสิง่ายค่ะ คันไปในเพจแล้ว ยังทักข้อความบ่เป็นอีกนะคะให้พิมพ์คำว่าสนใจ ใต้คลิปอันนี้ใน Facebook เด้พี่น้องบ่แม่นใน YouTube เด้ คันใน YouTube พิมพ์คำว่าสนใจมันสิบ่ดึงเด้ ต้องคลิกลิงก์อย่างเดียวใน YouTube
ปูมา ครับ
แซ่บมั้ยบ่
ขอคำหนึ่ง ได้กินเขาก็อีปู พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
คุยแทนจนไปแดกด้วย
ซาใจโอ้ยเกี่ยวเขาใหม่ๆไหม ตำส้มตำฮักใส่ฮักใส่
แซ่บเนาะ ควบ เกลือให้เลย ครับ
อ่ะ นี่ส้มตำฝีมือแม่ แม่นปะ
ทำแบบลาวๆแซ่บ สังเกตว่าแม่เฮ็ดบ่แซ่บบ่งาม เห็นปะ
แซ่บดิ
แซ่บมาก
แดดก็ฮ้อนแห้งพี่น้อง แม่นพายุสิมาอีกบ่ลูกไหม กระท่อมหลังบ้านคือสิเย็นดี อากาศร้อนๆ โอ้ยพี่น้องผู้ใดเฮ็ดเวียกตากแดดเข้าห่มหน่อยเด้อครับผม <laughs> ร้อนแฮงอีหลีเด้อมื้อนี้
แดดเป็นจะตาย จะตายเลยคนหอนเลย เดี๋ยวคักๆตาน่ะแจง
โลกเฮา ฮะ
แว่นยังไม่ได้ใส่
บ่ได้เหลียว มาห้ามเลี้ยวโดยตรง <laughs> พักฟื้นเดือนหนึ่งพี่น้อง เพื่อตาสิ สมานแผลกัน ตัดสินใจอยู่โดนพี่น้องเป็นปีเนาะ
แซ่บ จุ่มน้ำจุ่มน้ำน้ำเส้น
อันนี้ให้ผัวเด้อ <laughs>
มันกินคำโค้งมัน
นะ กินดอกมัน กินทองมันไหมว่าผิด แนวแสบเลย กรุบๆดีพี่น้องแมงกะพรุน
แซ่บกินยามมื้อเที่ยง
ส้มตำนี่ประเภทส้มตำนี่ขาดบ่ได้แล้วเฮ็ดเวียกมา ยามเที่ยงยามบ่ายเนาะพี่น้อง
สวงเลยให้กินเผ็ดๆนัวๆ
เอาละ ผัวกินหลายละ
ว่า
ได้ตัวใหม่เนาะ อ๋อ
แบบ
ก็เลยทำท่าว่าให้เมียกินซะ ปูดองดองจะขึ้นสองขึ้นพอดี ผู้ลางคนก็กินสดติ แต่ผู้มัก เกี่ยงตับเลย
แบบนี้ แบบของแท้
เหมือนแล้วพี่น้อง
บัวสวงพี่น้องค่ะ แดดร้อนแบบนี้นะคะจัดตำบักหุ่งเผ็ดๆนัวๆถือใจแห้งนะพี่น้องเอาแซ่บแห้งมื้อนี้ตำแมงกะพรุนกรุบๆนะคะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนนะคะ
สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ